ผ่านหน้าเลยเหรอ
ครับ
เราโชคดีนะที่ไม่เหยียบโดนหรือว่าไม่ โดนมันฉกอ่ะไม่งั้นแย่นะทุกคน
แต่
เอาไงดีอะ
มันจะเคยมาหา
ที่นี่นะ
ครับ
โอเคทุกคน นั่งรอก่อนแล้วกันนะ เชื่อว่าน้องต้นไม้เชื่อว่าก็ต้องมาเพราะว่าเขามาที่ทุกวันนะ แต่
เฮ้ย
เพื่อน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 
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเป็นไรอะ
จำไหม
เป็นไรนัมเบอร์เลย
ไปเลย
มือนัมเบอร์อะไรมือ ก็พอนี้ลองเหนือ เฮ้ยน้องบอกว่ามีคนตามมา น้องน้องบอกมีคนตามมา
นี่นี่นี่
ดูดิดูดูน้องดิน้องดิ
นี่
อะไรกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อย
แล้วพี่แฝด วี สอง นะทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมกับน้องต้นไม้จะเดินทางเข้าป่าตอนนี้อยู่ในป่าแล้วแต่ว่ายังเข้าไปไม่ลึกมากเท่าไหร่
ครับ ใช่ นะครับ
จะไปหาใครเอ่ยน้องต้นไม้
จะไปหา น้องดอก
ดอกไม้
ไม้ใช่ครับ
ดอกไม้ดอกไม้ขาวเออน้องพ่ออัว
ดอกไม้ขาว เนาะพวกอัว
ซึ่งเป็นเพื่อนหญิงเป็นเพื่อนผู้หญิงของน้องต้นไม้ทุกคนนะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเราอยากกลับไปเยี่ยมแล้วก็ขนมพี่อยู่ไหนที่พี่ซื้อมา
ใช่ครับ ยังไม่ อ๋ออยู่ในกระเป๋าครับ
มีใช่ป่ะโอเค
ครับ
ก็คือเราสองคนไปร้านค้ามาละ
ใช่ครับ
จะซื้อขนมไปฝากน้องดอกไม้ทุกคนนะไปให้น้องกินแล้วก็อย่างที่บอกครับผมอะ
ใช่
สงสารน้องมากนะ
อืม
คือจะเอามาอยู่ด้วยก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะว่าการที่จะเอาใครมาอยู่บ้านจริงๆมันไม่ง่ายทุกคนนะมันต้องมีหลายอย่างที่ต้องพร้อม
ใช่ครับ
อย่างเช่นน้องต้นไม้ผมผมดูแลไหวเพราะน้องเป็นผู้ชายใช่ไหมก็ดูแลง่ายกว่า
ใช่ครับ
นะ
อันนี้เป็นผู้หญิง
ส่วนน้องดอกไม้ก็เขาก็อยู่กับครอบครัวนะอยู่กับพ่อแม่เขาใช่ปะ
ใช่ อยู่อยู่กับคนป่าครับ
เราเอง อยู่กับคนป่าเออใช่เพราะว่าพ่อแม่เขาเหมือนจะเกิดปัญหาใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นห่วงแล้วก็อยากเข้าไปดูว่าเขาเป็นไงบ้าง ก็ฝากพี่ซีนะผมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะ
ใช่
ต้นไม้พร้อมไหม
พร้อมครับ
ก็ต้นไม้บอกชวนผมบอกว่าเช้าวันนี้พาผมไปหาเพื่อนได้ไหมอยากไปหาเพื่อนซึ่งน้องก็ไม่อยากมาคนเดียวเพราะว่า
ใช่
ครั้งก่อนที่น้องมาคนเดียวเราก็เตือนน้องไปแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะน้องครั้งนี้น้องก็เลยขอก็เลยโอเคถ้าน้องขอแล้วก็พามาได้ทุกคนนะเพราะว่าน้องก็ตั้งใจขออยู่แล้วนะโอเคก็ฝากพี่ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์และสองคนทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ
ใช่
Facebook พี่เพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่ทีนะผู้ติดตามประมาณ
ใช่
หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะทุกคนนะก็เข้าไปติดตามพิธีแล้วก็เข้าไปดูคลิป ช็อตไฮไลท์ต่างๆในเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราสองคนเดินทางดีกว่าทุกคนต้นไม้ไป let's go
ไปครับ
ไปทุกคนตอนนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็เดินตามทางนี้ไปก่อนนะเพราะว่า
ครับ
เราต้องเดินทางตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็จะมีทางแยก ค่อยแยกเข้าป่าต้นไม้นะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้จะได้ยินเสียงน้ำมันดังมากๆเพราะว่า ฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยทุกคนนะตกแบบทั้งคืนแล้วก็เช้ามาก็ยังตกนะ คิดว่าปริมาณน้ำมันจะเยอะพอสมควรนะทุกคนนะ เราพยายามจะไม่อยู่ใกล้น้ำมากเกินไปเพราะว่า น้ำป่ามันอันตรายทุกคน อย่าประมาทกับน้ำป่าเด็ดขาดนะ ก็มีพี่ที่คนถามบอกมาเยอะมากอยากเจอต้นไม้อยากเจอต้นไม้นะนี่ ผมได้พาต้นไม้มาผมแล้วก็ วันนี้ถือว่าได้มีโอกาส ถ่ายคลิปกับน้องต้นไม้แล้วกันก็ให้ทุกคนได้รู้ว่า น้องต้นไม้อยู่ดีแล้วก็ เราดูแลน้องอย่างดีนะไม่ให้น้องมีปัญหาเรื่องของการเป็นอยู่หรือว่าสภาพจิตใจ นะ ต้นไม้ดูเผื่อมีเห็ดโคนขึ้นนะ
ครับ
แล้วต้นไม้มั่นใจใช่ป่ะเพื่อนจะมาหาต้นไม้ที่นั่นอ่ะ
มั่นใจครับ
ใช่ป่ะ ถ้าก็มั่นใจมันก็ดีทุกคนนะเพราะว่าผมเองกลัวว่า ไปถึงแล้วไม่เจอใครแล้วก็รอจนแบบนานจนเกินไปเงี้ยเรากลัวจะเสียเวลาแล้วก็ ทำให้เราไม่ไม่ทำอย่างอื่นนอกจาก มานั่งรอเออไม่อยากเสียเวลาทุกคน <sighs> โอ้ เหนื่อยยัง
ปวดท้องครับ
ปวดท้องอีก ปวดท้องก็นั่งพักก่อนไหม โอเคทุกคนขอให้น้องนั่งพักแป๊บนึงก่อนน้องน้องปวดท้องอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องนะ แล้วค่อย
ปวดท้อง
ค่อยเดินทางต่อทุกคน
ปวดท้องต้องกินยา
ใช่เหรอ ยาไม่เอามาดิยาแก้ปวดมันเป็นพวกยาพารา ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะให้ดีขึ้นค่อยไปต่อโอเคป่ะ เดี๋ยวคนให้น้องนั่งพักก่อน ต้นไม้มา โอ้หน่อไม้นี่ยิ่งน้อยลงเรื่อยทุกคนนะยิ่งหายากเพราะว่า คนหากันจนแบบว่า ไม่มีที่ให้หาทุกคนนะ เสียงน้ำดังนะทุกคนนะ ชัดเจนมากเลย ผมคิดว่าน้ำน่าขึ้นเยอะอยู่นะ
น้ำน้อง
วันนี้ฝนจะตกกว่าต้นไม้ดูฟ้าครึ้มๆนะ
ฟ้ามันครึ้มๆครับ
เออกูฝนตกนะเนี่ย ถ้าฝนตกทำไงอะ
ก็ต้องหาที่พักเอา
ถูกต้อง เฮ้ยต้นไม้
อุ้ย
รองเท้า คนเดินป่าแน่เลยรองเท้าว่าคนหาหน่อไม้แน่เลย
เนี่ย
ใช่ปะ
ทำไมมันคู่เล็กจังอะ
คงจะบอกว่าคงคน ผู้หญิงเปล่าผู้หญิงใส่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะรองเท้าเนี่ยผู้หญิงก็ใส่ได้ เงียบดีมากทุกคนเนี้ย <laughs> ได้ยินแค่เสียงน้ำไหลกับเสียงนกร้องนะ
ใช่ครับ
รู้สึกสงบมากเลย สงบเกินด้วยซ้ำ ตรงนี้เหมือนปะการังนะต้นไม้นะเนี่ยเห็ดพวกเนี้ย
ครับ
เหมือนปะการังเลยนะ
ใช่ครับ
ต้นไม้พี่ถามตรงนะ ว่าพี่ตรงๆนะ รู้สึกดีกับเพื่อนปะ
<laughs>
รู้สึกกับพี่อะไรมากกว่าเพื่อนปะ
ไม่ครับไม่ได้คิดอะไรครับ
แอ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 
อืม
ถึง อยากมาหา เป็นห่วงเพื่อนหรือว่าอะไรเอ่ย เป็นห่วงคิดถึงครับตัวสองอย่างเลย
ก็ มาหาครับ
ในฐานะเพื่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เป็นเป็นแฟนน้องนินครับ
เอ้ยพูดไปเรื่อยนะ น้องนินเขาไม่สามารถ มีคนรักในแบบของเราได้
ใช่ครับ แต่ น้องนินเขาก็เคยบอกครับ น้องเขา ก็ ชอบเหมือนกันครับ
ใช่เหรอ
ครับ
น้องนินเคยเจอกี่ครั้งละใช่เขาไม่เคยเจอเลยเพราะน้องนินกับน้องต้นไม้
เคยเจอครับน้องนินเคย แอบมาเจอครับ
ใช่เหรอ
แต่ไม่เคยบอก
ไม่เคยบอกพี่เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวอ้าวมีความลับนี่ว่า มีความลับนี่ว่าต้นไม้เนี่ย
ครับ
ไม่เคยบอกพี่เลยเหรอแอบมาเจอกันเองอ่ะ
น้อง น้องนินอ่ะ
ใช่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 
ครับ
โอเคทุกคน รออีกพักนึงนะถึงบริเวณทางเข้าแล้วที่จะไปจุดที่ เราเคยไปเจอเพื่อนน้องต้นไม้
ครับ
หรือว่าชื่อน้องดอกไม้นั่นเองนะทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ เดินทางมาไกลอยู่นะ
น้องอะไรพอรู้บอกวันกี่กิโล
คร่าวๆประมาณสิบห้าได้
สิบห้ากิโล
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามเดินแล้วก็วิ่งด้วยบางช่วงนะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกครับยิ่งมาไวมันก็ถึงไวนะแต่ที่มาช้ามันก็ถึงช้าแล้วก็ที่ต้องถ่ายบางเส้นทางบางทางไม่ได้ถ่ายเนี่ยเพื่อปกปิดเส้นทางไม่ให้มีใครรู้นะ เพื่อความสน
เดินรอบ ผมผมเป็นคนที่ชอบแกล้งนะครับ บางครั้งบางเวลา
ครับ
เนี่ย มันจะเป็นอีกทางหนึ่งนะที่เป็นทางลัดนะครับมันมีแต่รังเบลเลอร์เลย ใช่ครับ
เคยไปเจอใช่ไหม
ครับแล้วนั้นไปเจอก็เลยไม่กล้าเดินไปทางนั้นละ
เป็นบทเรียนใช่ไหมต้นไม้
ใช่ครับ แตนรังเบลเลอร์เลย
อ่ะ ทางก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายคนนะ อุปสรรคตามทางเยอะแยะทุกคน โอ้
วันนั้นเนี่ยผมมา ทางเนี้ยผมเจอ งู เขาเรียกว่างูเห่า
ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละครับ
งูเห่าเหรอ
ใช่เนี่ย ตรงนี้แหละครับมันเลื้อยผ่านไป
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยมันเลื้อยผ่าน
อ๋อ ผ่านหน้าเลยเหรอ
ใช่
เราโชคดีนะที่ไม่เหยียบโดนหรือว่าไม่ โดนมันฉกอ่ะไม่งั้นแย่นะทุกคน
แล้วก็ ไซส์กลาง ไม่ค่อยใหญ่มาก
อุ้ย เสียงดังมากเลยเออ
เสียงน้ำดังมาก
โอเคพี่ ต้นน่าเป็นจุดที่เราเคยเจอเพื่อนในต้นไม้อยู่
ครับ
ไปไปดูกันว่าเขามาหรือยังนะ
ครับ Let's go
ชื่อน้องดอกไม้ขาวเนาะ
พวกอ้วกน้องพวกอ้วก
น้องพ่ออัวก็คือน้องดอกไม้ขาว
ครับ ถ้าเราไปเนี่ยเราเรียกน้องดอกไม้ได้เลยครับ
จำได้ใช่ปะ
ใช่ ไม่ต้องเรียกว่าน้องดอกไม้ข้าวหรอก แค่น้องดอกไม้ ก็รู้แล้ว
โอเค ไม่มีใครอยู่เลยต้นไม้ เราไม่มาหรือเปล่าต้นไม้
น่าจะยังไม่มามั้ง
มีคนตรงนี้เป็นที่ประจำที่เราจะมาหาน้องดอกไม้แล้วก็ เป็นที่น้องต้นไม้จะมาหาน้องที่นี่ประจำนะ
แต่
เอาไงดีอะ
น้องหนึ่งก็เคยมาหา
ที่นี่นะ
แต่
โอเคทุกคน นั่งรอก่อนแล้วกันนะ เชื่อว่าน้องต้นไม้เชื่อว่าต้องมาเพราะว่าเขาจะมาที่ทุกวันนะ แต่มาช่วงเวลาไหนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นั่งรอที่นี่เนาะ
ครับ
ก่อไฟไหม
ก็พอครับแค่พื้นมันเปียก
ป้องกันป้องกันยุง
มันไม่มี
ต้องหาฟืนแห้งสิครับ
เราต้อง ใช้วิธีธรรมชาติ
แบบไหนเอามือปั่นไฟอะ
ใช่ครับ
เก่งเกิน
ต้นไม้ทำได้นะครับ
จริงเปล่าเนี่ยทำดูเลยดิ
แต่ขี้เกียจทำครับ
จัดไป พี่ไปหาฟืนก่อนนะ
ครับ
เตรียมที่ไว้ก่อนเลยเตรียมที่เลยไฟแช็กยังไงเปล่าอะ ทุกคนเสียงน้ำดังมากๆนะเพราะว่าน้ำมันเยอะเลยผมพาไปดูน้ำมันเยอะแค่ไหนนะ ผมโดนไม้บาดนะ โดนไม้บาดนะ ไปหาฟืนเมื่อกี้ เพราะว่าพลาดที่ไปหักฟืนในที่แบบมันมีความคมไง อืม เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะต้นไม้เนาะ ถ้าเพื่อนมาค่อยถ่ายดูอีกรอบก่อนต้นไม้โอเคป่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะ โอ้ ว่าน้ำเยอะเนี่ยทุกคน ไม่กล้าลงไปเยอะเดี๋ยวตกหน้าผา น้ำเยอะมาก นี่มองไม่ได้มองไม่เห็นเลยเป็นป่า มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น ตอนนี้เราสองคนก็นั่งรอนะไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะ เพื่อนต้นไม้อ่ะ พี่ค่อยให้เวลาประมาณ ชั่วโมงนะต้นไม้นะถ้าไม่มาพี่กลับนะ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่นานกันไป ไม่คุ้มกัน หนึ่งชั่วโมงคนถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่มาเราสองคนก็จะกลับเลยนะตามนี้นะต้นไม้นะโอเคไหม
นะครับ
โอเค
เออ
ต้นไม้
ครับ
นี่จะ สี่สิบนาทีแล้วไม่มีเพื่อนผมเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
จะมาหรือเปล่าเพื่อนต้นไม้อ่ะ
ถ้าเขามาเขาก็มาแล้วครับถ้าเขาไม่มาเขาก็ไม่มาครับ
ก็ตามมานะถ้าหนึ่งชั่วโมงไม่มาพี่กลับนะ เฮ้ย เพื่อนต้นไม้
เฮ้ย
เพื่อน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 
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อะไร
เป็นไรนัมเบอร์เลย
ไปเลย
มือนัมเบอร์เลยมือ ก็พอนี้ลองเหนือ เฮ้ยน้องบอกมีคนตามมา น้องน้องบอกมีคนตามมา
นี่นี่นี่
ดูดิดูดูน้องดิน้องดิ
นี่
ไปไหนกันลงกันเลย ไปไหนกันลงกันเลย เฮ้ยเอาไงดีวะต้นไม้เอาไงดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ ผมได้มั้งไปไหนกันลงกันเลย หลังไข่เนอะ ต้นไม้มีคนตามเพื่อนต้นไม้มา
ผมว่าน่าจะเป็นพวกโจรป่าหรือเปล่า
เมื่อกี้เอาขั้วมือเลย เอาขั้วละ
น่าใช่เลยมั้งโจรป่าครับ เพราะโจรป่าเนี่ยมันเห็น
แต่ว่า น้องดอกไม้ไม่ปลอดภัยแล้วต้นไม้
ใช่
เราต้องดูอยู่ดูดูเออดูอยู่น้องก่อนอยู่ดูน้องก่อนนะคุณมัวไปเลย
อยู่ดูน้องครับ
เราต้องอยู่ดูก่อน
พูดให้ชัดครับ
เราต้องพยายามอย่าให้น้องกลับไปคนเดียวตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วก็พอมันแล้วก็คนป่าคนป่าแล้วอยู่นั่นเนอะ โอ้โหเลย เออโอ้โหน้องคือเชิงมันแล้วก่อนเนอะ
อ๋อ ไปหาของกินนะใช่ป่ะ หาของกิน ไม่อยู่ด้วย
แล้วไงทีเนี้ย
โอ้
น้องดอกไม้โดนไล่ตามมาเนี่ยแล้วก็โจรป่าไม่รู้มันพวกแบบ บ้า เกี่ยวพวกยังไงหรือเปล่าไอ ตามหาของป่าแล้วก็ของพวกของมนต์ขังมนต์จับหรือเปล่า
ใช่
เออมันก็อะไรอยู่เพราะทำไมอ่ะ มาอยู่นะขอ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวบัสเมเอะ
แล้วผมเป็นห่วงน้องคือถ้าน้องกลับไปซวยแน่ถ้าเจอพวกมันอีกอะ
ใช่ครับ
เชื่อว่าถ้ามันเจอพวกเราอย่างเงี้ยมันไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ามันรู้ว่าเราเราไม่ใช่คนธรรมดาใช่ปะล่ะ
เรา
เรารู้ว่าเราต้องมีอาวุธด้วยไง
เราก็ จะรอดูตรงนี้แหละ รอดูแล น้องดอกไม้นะ
ผมว่าทำไมผมแบบ ล้างไม่ดีกับน้องแบบโดนบาดเฉยอยู่โดนบาดล้างไม่ดีเกี่ยวกับน้องชัวร์แต่จริงๆนะทุกคน
ใช่ นี่พระของน้องเลอะเลือดแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวลิ้นสัญญาณเหนือ เปียกเลยทุกคนไอ้เลอะเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่เมื่อ แล้วทอง
บัวทอง
ก็พอแล้วพอทองแล้วต้องหรือใส่เม
อ๋อ ดนตรีด้วยเหรอ
ก็ทองอะไร เรื่องนะ
อืม
โลกเรื่องชวนแบบระเบิดพองเนี่ยระเบิดทองเขาเลย
เออ
ไม่เอาต้นไม้
มีละจะพลือ
ต้นไม้มาเดียวเราจะ อยู่เพื่อนน้ำออกมาก่อนป่ะ
ก็ ต้องอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราอัปเดตครั้งหนึ่งเพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราขอปิดคลิปนี้ก่อนนะต้นไม้นะเพราะเราต้องให้น้องแบบ
ใช่ครับ
อยู่แบบว่าสงบสติอารมณ์ก่อนเพราะว่าน้องตกใจอยู่ต้นไม้
ครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ป้าแม่อะป้าแม่อะ
ว่าทำไมเอ๊ะ
ปลอบใจเพื่อนปลอบใจเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวละ ว่าทำไมเอ๊ะเดี๋ยวเกยมูว่าทำไมเอ๊ะ เอ่อเดี๋ยววัด
ปลอบใจเพื่อนด้วยนะ บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่ดูแลก่อนบอกเขาเงี้ย เขารู้ว่าเราไม่ทิ้งเขาหรอก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าทำไมเอ๊ะ เดี๋ยวเกก็พอบูนะมีนะอึ
โอเคโอเคโอเคทุกคนขอลงคลิปนี้ก่อนเพราะว่าให้น้องพักผ่อนแล้วก็เราจะดูสถานการณ์อีกครั้งนะ
ครับ
ถ้าพวกมันตามมาหรือว่ามีพวกมันตามหลังออกมาอีกทีตามหลังน้องมาเนี่ยเราจะอัปเดตครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าไม่มีพวกมันโผล่มาหรือว่าพวกมันไม่กล้าโผล่เข้ามาเราเดินไปส่งน้องกันนะจนกว่าน้องจะปลอดภัยจนกว่าเจอคนป่าแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ